สวัสดีครับผมบอมคนป่านะครับ คลิปนี้ผมบอกเลยว่าทุกคนควรจะแชร์นะ ไม่งั้นอาจจะมีเด็กๆหรือน้องๆที่เล่นเกม ROV เป็นเหยื่อเพิ่มนะครับ ซึ่งมูลค่าการโกงสูงถึง สองหมื่น บาทนะ และนี่เกิดขึ้นกับเด็กอายุ สิบสี่ เองนะครับอ่ามาฟังเรื่องราวกัน เมื่อวันก่อนเนี่ยมีพ่อของน้องคนหนึ่งนะครับ ขอเรียกว่าพี่ชัยแล้วกัน เขาส่งข้อความมาหาบอมเกี่ยวกับร้านรับเช่า ไอ ดี เกมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีธุรกิจให้เช่า ไอ ดี เกมนะ พวก ไอ ดี อดีตกอ ไอ ดี เม็ดส้ม หรือพวก ไอ ดี สกินลายสวยๆ ก็จะคิดราคาตามชั่วโมงไป คือ ไอ ดี พวกนี้เนี่ยราคาแพงครับ บางทีก็หาคนซื้อยากก็เลยเอามาปล่อยเช่าไงง่ายดี ซึ่งธุรกิจแบบนี้เนี่ยตอนนี้เริ่มมานะครับ ก็มีการปล่อยเช่าหลายเกมเลย และทีนี้ลูกชายของพี่ชัยเนี่ยเขาก็ไปเช่า ไอ ดี เกมไง ก็เล่นได้ตามปกตินะครับ ซึ่งขั้นตอนการเช่าเนี่ยทางร้านก็จะส่ง ไอ ดี และ pass มาให้ แล้วพอน้อง login ได้เสร็จทางร้านก็จะทำการเปลี่ยน password แล้วพอหมดชั่วโมงการเช่า ก็จะทำการ login ซ้อนนะครับ เพื่อให้น้องออกจากระบบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลบข้อมูลเกี่ยวกับ ไอ ดี และ pass ออกไปจากเอ่อ Messenger ทาง Facebook ซึ่งมันก็ดูเป็นขั้นตอนที่โอเคอยู่นะ ในการทำธุรกิจประเภทนี้นะครับ ทีนี้พอผ่านไป สี่ห้า วันนะครับ ทางร้านก็มาโวยวายครับว่า ไอ ดี เขาโดนแบน ซึ่งน้องได้ทำการเช่า ไอ ดี ตอนเดือนที่ ห้า แล้วก็โดนแบนถึงเดือน สิบเอ็ด ก็โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นระยะเวลาโดนแบน หก เดือน แล้วทางร้านก็ให้ทางน้องรับผิดชอบค่าเสียโอกาสของเขาเป็นเงินจำนวน สองหมื่น บาท และก็แบบโหเล่นยิกๆเลย <laughs> นะครับ แล้วก็มีการข่มขู่ด้วยนะ แล้วก็ให้ ไอ ดี กับ pass ไปลอง login ดูนะครับ แล้วก็พอลอง login ปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่า ไอ ดี โดนแบนอยู่จริง ทีนี้พี่ชัยก็ติดต่อมาขอคำแนะนำจากบอมว่าจะทำไงดี คือตอนนี้จากที่บอมดูนะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าน้องเป็นต้นเหตุที่ทำให้ ไอ ดี โดนแบน และโทษแบนมันก็แปลกๆ คือแบนหกเดือนอ่ะมันเป็นโทษของการโยกดาวนะครับ บอมเลยแนะนำว่าให้ไปติดต่อ support ของ Garena ว่า ไอ ดี นี้เนี่ยโดนแบนข้อหาอะไรกันแน่ ถ้าหากโดนแบนเพราะน้องเนี่ยไปอ่าไปด่าใครเขาหรืออะไรไงที่ไม่ใช่การโยกดาวหรือว่า อาจจะเป็นเพราะว่าไปใช้ hack map อะไรพวกนี้เนี่ย ก็จะให้พี่ชัยเขาจ่ายให้นะครับ เพราะว่าเราผิดจริง แต่ว่าถ้าหากเป็นโทษอื่นเนี่ยอันนี้ผมว่าอาจจะเป็นเพราะคนอื่นทำอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งคนขายก็บอกว่าเคยติดต่อมาแล้วไม่เรื่อง ส่วนพี่ชัยก็ดูเหมือนว่าจะไม่กล้าติดต่อนะครับ ผมก็เลยแอบติดต่อไปเอง <laughs> อันนี้อยากรู้อยากเห็นล้วนๆเลยเนี่ย ปรากฏว่าไอดีที่เขาให้มาโดนแบนจริงครับ แต่ว่าโดนแบนตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดปีที่แล้ว ทีนี้ก็งงเลยครับ เอ้าทำไมมันโดนแบนก่อนนะ <laughs> ทีนี้บอมก็เลยถามน้องเขาว่าตอนเล่นอยู่อะแคปภาพไอดีเกมไว้ไหม เพราะว่าบอมรู้สึกว่าไอดีนี้มันแปลกๆนะครับ เพราะว่าน้องเล่นได้ไง เพราะว่ามันโดนแบนมันต้องนานแล้ว ทีเนี้ยโชคดีครับที่น้องมีภาพที่เล่นอยู่พอดีนะครับ อันนี้ให้สังเกตรูปนะ มันจะมีรหัสจางๆอยู่นะครับ ซึ่งรหัสตรงนั้นน่ะเราสามารถใช้ยืนยันการเป็นเจ้าของ ไอ ดี ได้ครับ ทีเนี้ยผมก็เลยเอาเลข ไอ ดี นี้เนี่ยไปให้ทางเอ่อ supporter เขาตรวจสอบนะครับ ปรากฏว่า ไอ ดี ที่น้องเล่นเนี่ย มันยังไม่โดนแบนนะ สรุปคือ ไอ ดี ที่เขาบอกว่าโดนแบนกับ ไอ ดี ที่น้องเล่นอ่ะ มันคนละ ไอ ดี กันครับ และทีนี้เอาละอะไรยังไง ถ้าหากใครจำได้เนี่ย คือเขาส่ง user กับ pass มารอบแรกแล้ว แล้วก็ลบออกนะครับ และทีนี้ก็อาจจะผมใช้คำว่าอาจจะนะ เอา ไอ ดี ที่โดนแบนมาแจ้งเรียกเก็บเงินจากลูกค้า ซึ่งถ้าหากใครเล่น ROV เนี่ยผ่านบัญชี Garena บอกเลยว่า ไอ ดี ที่เซฟไว้เนี่ยมีเพียบเลยจำไม่ได้หรอกครับว่า ไอ ดี ไหนเนี่ยเช่ามา และทีนี้พอเราจับไตได้ทางร้านเนี่ยจากที่เล่นทูตังยิกๆนะครับ ก็กลายเป็นว่าไม่ตอบอะไรอีกเลย <laughs> เอาจริงก็มีความเป็นไปได้นะครับ ที่ทางร้านจะจำ ไอ ดี ผิด แล้วก็ในส่วนของเคสนี้คนที่ฟังจบเนี่ย คิดว่าทางร้านอาจจะมีเจตนาโกงหรือเปล่าครับ <laughs> ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูแล้วกันนะครับ